สวัสดีครับ ผมนายกษัตริย์แดงสกุลรหัสนักศึกษา 6111056724007 นะครับ วันนี้จะมาทำแลบการทอดนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีหม้อทอดไฟฟ้า หมูแดดเดียว แล้วก็จานใส่หมูแดดเดียวนะครับ วิธีการทอดคือ นำหมูแดดเดียว ใส่ลงไปในหม้อทอดนะครับ จากนั้นตั้งอุณหภูมิและเวลาตามที่เราต้องการครับผม ชุดแรกนะครับ เราจะทอดกันที่อุณหภูมิ 100 องศา เป็นเวลา 10 นาที ต่อไปเป็นชุดที่ 2 นะครับ เราจะทอดที่อุณหภูมิ 140 องศา เป็นเวลา 10 นาทีนะครับ เซตสุดท้ายนะครับ เราจะทอดที่อุณหภูมิ 160 เป็นเวลา 10 นาทีเหมือนเดิมครับ